นี่ก็เป็น บริเวณภายในวัดก๋งนะครับ พิพิธภัณฑ์ไม้สักทอง วัดก๋งหรือวัดศรีมงคลนะครับ อืม พวกนี้ก็เป็นของใช้ กินยา
น้ำฮ้อนจ้าป้าน้ำฮ้อน
กินยา อืม
ไปทางนี้อ่ะ ไหนมีตรงไหน ตารางธาตุ
มาแอววัดก๋ง นู่นอยู่นู่นไปถ่ายรูปกัน ตาลคู่บุญอืมนี่ <laughs> รักเบิกบานที่ตาลคู่โอ้วูด
ไป
เออมีร้านกาแฟอยู่เดี๋ยว
ไปแล้วคู่นั่นแหละ
เอาสวย
One two three ไป สวยนะ
ตรงนู้นก็ร้านกาแฟพวกนั้นนะ
อันนั้นพิซซ่า
งานน้ำต้น
ไปซื้อตรงนี้เถอะเพราะว่าเขาแบ่งกัน
เออเออ
เฮ้ยพ่อคันมือมากเลย
คน คนมากันเยอะมาก <laughs> เยอะ มาหาถ่ายรูปกัน ข้างหลัง อืม
กล้องแม่กล้องแม่ อ่ะหนูหันไปงู้นอะถูกแล้วหนูหันไม่ไม่หนูหันไป
ตรงนู้นก็จะเป็น ตลาดชมทุ่งนะครับ ขายของสินค้าพื้นเมืองเสื้อผ้าสวยๆนะครับ เสื้อผ้าไทยลื้อนะครับ เมืองน่านก็จะมีเสื้อผ้าไทยลื้อขึ้นชื่อ เดี๋ยวเราจะไปร้านลำดวนนะครับ เป็น แหล่งจำหน่าย ผ้าทอไทยลื้อที่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน ตรงนู้นแต่เราไม่ลงไปครับ เดี๋ยวจะไปกินกาแฟ มีตาเด่นขึ้นไปละ สบันกา สบันกากาแฟสด เดี๋ยวไปชิมกาแฟ ไปชิมกาแฟเขา นี่ ถ้าจะอร่อย สั่งนี่กะ เอ่อ อเมริกาโน่ มีน้ำผึ้งก่อน
มีเจ้า
อเมริกาโน่น้ำผึ้งเย็นหวานน้อย หนึ่งแก้ว อเมริกาโน่น้ำผึ้งเย็นหวานน้อย หนึ่งแก้ว ในร้านก็มีสินค้าวางขายเยอะเลย เสื้อผ้า ตรงนู้นแหละเนาะสบันกาคอฟฟี่ อุ้ย ร้อนนะเนี่ย
ร้อนเหรอ
ฮอต โอ้โหมันต้องตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นน่าจะดี อืม มันก็จะเป็นกาแฟ กาแฟคั่วอ่อนถึงกลางนะครับมันก็จะออกเปรี้ยวหน่อยนะ อืม เดี๋ยวก็โอเคถ้าคนไม่กินเข้มเกินก็จะอร่อย แต่ผมชอบกิน คั่วเข้ม <laughs> ยาเมซอนอเมซอนอร่อย เราจะเข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ ไหว้พระประธานก่อน อืม เป็นพระประธานองค์ไม่ใหญ่นะครับ <laughs> พระปูนปั้น อืม อืม มองตำข้าว หรือกระเดื่องคกกระเดื่อง ภาษาเหนือจะเรียกมองนะครับมองตำข้าว เนี่ยใช้เหยียบ เหยียบแบบนี้ มองตำข้าว ซึ่งสมัยเด็กๆยังเอ่อ เคยช่วยคนแก่ แต่ก็จะทำน้ำปู ทำน้ำปูโขกปูกัน ก็เสร็จจากที่วัดก๋งเดี๋ยวก็จะไปวัดเอ่อ วัดภูเก็ตวัดภูเก็ต ครับ